เอ่อออเดิร์ฟก่อนนะครับ กล้วยนะครับ ราดนมข้นหวานครับ ไม่แนะนำให้กับคนที่น้ำหนักมากหรือว่าเป็นเบาหวานนะครับ อาจจะ น้ำตาลขึ้นได้นะครับ นี่ฮะ เป็นนมข้นหวานธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ แล้วเราก็เอามาราด ใส่กล้วยอย่างนี้นะครับ แล้วก็กินเลยครับ อืม อือหือ อร่อย อืม คราวนี้ลองน้ำผึ้งดูนะครับ เหมือนเดิมครับ กล้วยหวานครับ น้ำผึ้งราดครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า มันอร่อยต่างกันยังไงนะครับ นมข้นหวานจะหวานมันนะน้ำผึ้ง อืม น้ำผึ้งมันจะหวานเหมือนกับ มีกลิ่นหอมของดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แต่มันจะหวานลึกหวานซึมหวาน พูดยังไงเดียวถ้าถามว่าอันไหนอร่อยกว่ากันนะถ้าเอาตรงๆเลยนะครับ ผมว่านมข้นหวานอร่อยกว่า แต่น้ำผึ้งมันได้มันเหมือนมีระดับไง นึกออกไหมครับคือมัน แพงไง มันดูแพงและดูเหมือนกับว่า มีประโยชน์ มีประโยชน์กว่านมข้นหวาน อ่ะ เดี๋ยวผมลองนมข้นหวานอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้น้ำผึ้งมาแล้วนะครับ อืมหวานมัน มันได้ความนุ่มแล้วความมัน แต่ความหอมอ่ะมันไม่มีอ่ะ กินอีกชิ้นได้ไหมครับทีมงาน
กินไปเลย
ลองดูไหม
ลองใส่น้ำผึ้ง
น้ำหวานน้ำผึ้งครับ
เอาลูกนี้
น้ำผึ้งครึ่งหนึ่งแล้วก็นมข้นหวานครึ่งหนึ่ง
ได้
แล้วเดี๋ยวให้ทีมงานลองดูนะครับว่า รู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวทีมงานเขาจะมีส้อมนะครับไม่ใช้มือแบบผม นี่นะครับทำให้ทีมงานนะครับ ก็คือหยดน้ำผึ้งไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วนมข้นหวานครึ่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวหั่นครึ่ง แล้วก็ให้เขาลอง ชิมดูนะครับว่ารสชาติมันต่างกันยังไงนะครับเราจะได้ยินแค่เสียงนะครับ เพราะว่า ทีมงานเขาไม่เปิดเผยตัวครับครึ่งหนึ่ง ชิมไปก่อน อ่ะ
ต้องกินอันนี้ก่อนนะ
อ่ะกินน้ำผึ้งก่อนนะครับนี่ทีมงานกินน้ำผึ้งเข้าไปครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ เป็นไงครับ
กลิ่นเหมือนเกสร
ดอกไม้อ้าวกลิ่นมันเกสรดอกไม้นี่เลียนแบบผมอะเชื่อไหม <laughs> เลียนแบบผมไหมครับ อืม อ่ะนี่กินนมข้นหวาน แล้วเดี๋ยวจะถามดูว่าเขารู้สึกยังไงนะครับความแตกต่างนมข้นหวานรู้สึกไงครับ นมข้นหวานนะครับ
หอมหอมมันมัน
หอมหอมมันมันถ้าพูดจากบริสุทธิ์เลยใจบริสุทธิ์เลยเนี่ยอันไหนอร่อยกว่าครับถ้าคิดแบบเด็กๆเลยอ่ะไม่ได้แบบไม่คิดว่ามูลค่า หรือว่า
นม
นมข้นหวานอร่อยกว่าโอ้คิดเหมือนกันครับติ๊กตั้งตั้งตั้ง ก็ นมข้นหวานมันมีน่าจะมีความมันอ่ะ แล้วมันก็
ใช่
นุ่มมันแบบ แต่ความหอมไงน้ำผึ้งแต่ก็ไม่ใช่ว่าหอมแล้วมันจะอร่อยมัน
ไม่รู้น้ำผึ้งตัวนี้รู้สึกมันมัน
มันกลิ่นเหมือนดอกไม้เกสรดอกไม้อ่ะมันใส่กลิ่นหรือเปล่า
มันหอมเกินใช่ ใช่
ก็อันนี้
พี่ว่าเขาปรุงแต่งมากกว่า
อันนี้ผมผมไม่รู้นะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ปรุงแต่งมากกว่าซื้อเซเว่นขวดอันเนี้ย
ไม่ได้ มันปรุงแต่งหรือเปล่ายังไงก็ขอเจ้าของแบรนด์ลองถามเดี๋ยวผมอ่านให้ก็ได้ครับ
สามสิบห้าบาทเนี่ย
เอ่อไม่มีเขียนนะครับว่าปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งบางทีอาจจะเป็น อ๋อนี่เป็นคัดจากเกสร
เออมันกลิ่นเก
ดอกลำไยที่หอมเป็นพิเศษ
มันกลิ่นเกสรเกินอ่ะมันก็เลยไม่ชอบน้ำผึ้งน้ำ
เป็นเกสรนะครับ ก็บางคนบางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะชอบแบบยี่ห้ออื่น
อืม
นะครับยังไงนี่ไม่ว่ากันนะครับเราไม่ไม่ discredit ใครทั้งนั้นนะครับก็คนชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ แต่จริงๆก็คือน้ำผึ้งมันได้ภาษีดีกว่าตรงที่ว่านมข้นหวานเนี่ยบางคนบอกกินแล้วอ้วนเสียสุขภาพคอเลสเตอรอลอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่น้ำผึ้งเนี่ย กินเยอะก็ไม่ดีแต่ว่า มีคนพูดหลายคนว่ามันดีต่อสุขภาพอะไรแบบนี้ครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ยังไงก็คอมเมนต์กันได้ครับว่าโดยส่วนตัวแล้ว คุณคิดว่า น้ำผึ้ง นมข้นหวาน เอามาราด ราดกล้วยนะครับ อะไรอร่อยกว่ากันแล้วเดี๋ยวคราวหน้าลองมากิน ขนมปัง เอ บี ซี ดี กับ นมข้นหวานแล้วก็น้ำผึ้งแล้วเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ